สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Healthy Bear คลิปนี้เราจะมาแนะนำการดันพื้นหรือ Push up อย่างถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น รับรองว่าใครดูคลิปนี้จบจะต้อง Push up ได้อย่างแน่นอน ท่าดันพื้นหรือ Push up เป็นท่าที่ใช้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนบน ไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่ อก ไตรเซป และไบเซป Push up เป็นท่าที่ทำได้ง่าย สะดวก เรียกได้ว่าถ้าคิดอะไรไม่ออก ก้มหน้าลงไปดันพื้นก็ได้ออกกำลังกายแล้ว โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าว่า ถ้าจะ push up ได้ต้องทำยังไงบ้าง ข้อแนะนำถ้าหากคุณเป็นมือใหม่ ให้ทำ push up on knee ไปก่อนทีละระดับ นี่คือระดับที่ 1 เป็นระดับที่ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ให้ฝึกแบบนี้ทุกวันวันละ 10 ครั้งจำนวน 4 เซต ระดับที่ 2 ถ้าคุณทำระดับที่ 1 ได้สบายแล้ว ให้ขยับมาที่ระดับนี้โดยดันตัวมาด้านหน้า มันจะทำให้คุณต้องออกแรงที่แขนมากขึ้น ให้ฝึกแบบนี้ทุกวันวันละ 10 ครั้งจำนวน 4 เซต ระดับที่ 3 Standard Push Up ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำ Push Up อย่างเต็มตัวแล้ว อันดับแรกให้จัดระเบียบร่างกายให้ถูกต้อง แขนของคุณควรจะตั้งฉากกับพื้นเมื่อเหยียดตรง แผ่นหลังลาดตรงลงไป ความกว้างของมืออยู่ที่ประมาณระยะหัวไหล่ ศอกไม่หุบหรือกางจนเกินไป อันดับที่ 2 ปล่อยลำตัวลงไปที่พื้น ให้ค่อยๆ ปล่อยตัวลง ออกแรงฝืนที่แขนเอาไว้ ลงจนกระทั่งคางและอกของคุณแตะพื้น จากนั้นดันตัวขึ้นมาจนสุดระยะ ข้อควรระวัง พยายามหลีกเลี่ยงการขึ้นแบบเลื้อยตัว ที่จะทำให้คุณมีโอกาสบาดเจ็บที่แผ่นหลัง หรือการโก่งหลังมากจนเกินไป ที่จะทำให้คุณโฟกัสได้ไม่ดีเท่าที่ควร และข้อควรระวังมากที่สุดอีกข้อก็คือ ระวังการขึ้นลงเร็วจนเกินไป เพื่อจะทำให้ได้จำนวนมากที่สุด การทำแบบนี้จะทำให้คุณโฟกัสที่กล้ามเนื้อแทบไม่ได้เลย และนั่นจะไม่ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณพัฒนา ควรขึ้นและลงให้สุดจะดีกว่า ท่า push up แบบยากขึ้นไปอีก ขณะที่ท่าอย่าง Standard Push Up ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ อก และไตรเซปของคุณได้ออกแรง ยังมี Close Push Up Wide Push Up และ Archer Push Up ที่ใช้ในการเน้นฝึกกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ เราไปดูกันเลย Close Push Up หรือ Diamond Push Up ให้วางมือของคุณชิดกัน ปล่อยลำตัวลงจนติดพื้น จากนั้นดันขึ้นจนสุดระยะ ท่านี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อไตรเซปออกแรงมากขึ้น Wide Push Up ให้วางมือของคุณออกกว้างๆ หมุนฝ่ามือออก จะทำให้การโฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าอกทำได้ดียิ่งขึ้น ลงให้สุดและขึ้นให้สุด สิ่งที่ควรระวังมากที่สุดของท่านี้ก็คือ พื้นที่ลื่นจนเกินไปอาจทำให้คุณบาดเจ็บจากแรงกระแทกได้ ท่าดันพื้นสุดโหด Archer Push Up ท่านี้จะทำให้คุณต่อยอดไปทำท่าดันพื้นแบบมือเดียวได้ ให้กางแขนออกกว้างๆ ทิ้งน้ำหนักลงไปที่แขนข้างหนึ่ง จากนั้นดันขึ้นจนสุดแล้วสลับมาทำอีกด้าน ระวังการดันขึ้นแบบเลื้อยไปด้านข้าง จะทำให้คุณโฟกัสกล้ามเนื้อได้ไม่ดีเท่าที่ควร ถ้าการทำแบบนี้ยากจนเกินไป เรามีแบบง่ายๆมาแนะนำด้วย ให้คุณค่อยๆไล่ระดับความยากไปทีละระดับ เริ่มจากระดับที่ 1 ให้กางแขนกว้างกว่าระดับหัวไหล่นิดหน่อย เหมือน Standard Push Up ระดับที่ 2 กางแขนกว้างขึ้นอีกนิด จะทำให้คุณต้องออกแรงมากขึ้น และระดับที่ 3 คุณก็สามารถทำ Archer Push Up ได้แล้ว ขอให้ทุกคนสนุกกับการฝึกท่า Push Up และพัฒนากล้ามเนื้อต่อไป หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Healthy Bear เพื่อติดตามเทคนิคใหม่ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ